รถบรรทุกกว่า สองร้อย คันประท้วงน้ำมันแพงจี้รัฐให้ลดราคาลง อุบลสร้างโอกาสให้ธุรกิจปรับวิถีชีวิตให้คิดอย่างดิจิทัล พ่อเมืองอุบลชวนร่วมงาน OTOP อุบลราชธานี เสน่ห์วิถีของดีแห่งอีสานใต้ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดยซันซิลครีมหนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบาซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ ทั่วไทยคอนเฟิร์ม เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย สระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ พบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้พบกับดิฉันจีนัชยาจีปณธิการค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะ รถบรรทุกในอุบลกว่า สองร้อย คันค่ะ รวมตัวประท้วงน้ำมันแพงจี้รัฐบาลให้ลดราคาลงอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท หลังจากประสบปัญหาช่วงโควิดระบาดขาดรายได้ แบกภาระค่าน้ำมันไม่ไหวค่ะ บรรดาผู้ประกอบการรถบรรทุกทุกประเภทในจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งรถบรรทุก สิบ ล้อ หก ล้อ รถพ่วง รถบรรทุกพืชผลการเกษตร รถบัส โดยสาร รถทัวร์ รถแท็กซี่ รวมทั้งรถบรรทุกเล็ก ได้รวมตัวกันกว่า สองร้อย คัน เพื่อแสดงพลังเรียกร้อง ให้รัฐบาลพิจารณาลดราคาน้ำมันดีเซลและเบนซิน เนื่องจากผู้ประกอบการแบกภาระค่าน้ำมันไม่ไหวประกอบกับอยู่ในสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีรายได้ ผู้ประกอบการแบกภาระไม่ไหวแล้ว จึงขอส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้หาทางลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงลง โดยขอภาครัฐปรับราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อลิตร เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกได้ขับรถเป็นขบวนยาวเริ่มตั้งแต่จุดแรกที่หน้าบริษัทเมืองวัสดุตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ขับผ่าน หก แยกคำน้ำแซบ เลี้ยวขวาเข้าถนนเลี่ยงเมือง สองสามหนึ่ง แยกหนองตาโผน เลี้ยวซ้ายผ่านถนนวารินกันทรลักษ์ ห้าแยกวารินผ่านถนนสถิตวิมานการ แยกทุ่งคำน้ำแซบและข้ามสะพานรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี วิ่งมาตามถนนชยางกูล สิ้นสุดกิจกรรมที่แยกวนารมย์ ขบวนรถได้แยกย้ายกลับ ด้านนายเชษฐา ชัยสัตย์ เครือข่ายภาคประชาชนเปิดเผยว่า วันนี้เห็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มรถบรรทุกรถพ่วงที่ออกมารวมตัวกัน แต่เป็นบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งนี้ก็เนื่องจากราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งทางกลุ่มได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้ตรึงราคาน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ในระยะหนึ่ง จนกว่าจะมีการตั้งรับและปรับตัวกับสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันโลกเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี ตนเองอยากจะฝากถึงผู้ที่มีอำนาจว่า การแก้ปัญหาที่ตรงจุด อยากให้น้อมนำหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในเรื่องของพลังงานทางเลือก หรือพลังงานทดแทนเข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการขยายพื้นที่เกี่ยวกับการปลูกปาล์มที่จะเข้ามามีส่วนผลักดันดีเซล แก๊สโซฮอล์จากอ้อย หรือมันสำปะหลังที่สามารถเติมเต็มในเรื่องของโรงงาน ซึ่งการที่เราสามารถเพิ่มพื้นที่การผลิตและมุ่งเน้นให้ผลผลิตปาล์มและอ้อย มีคุณภาพเหมาะสมกับการผลิตพลังงาน ถ้าทำได้จะทำให้เกษตรกรมีรายได้ มีต้นทุนในการผลิตพลังงานทดแทนในประเทศ จะช่วยลดการนำเข้าจากต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาว
วันนี้เราจะเห็นภาพของ ผู้ประกอบการนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขนส่งเนี่ยรถบรรทุกรถพ่วง อย่างน้อยก็เจ็ดจุดเส้นทางด้วยกันนะครับในในเชิงสัญลักษณ์ในอุบลราชธานีเราก็มีนะครับวันนี้ได้เดินทางก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับเข้ามาด้วยความสงบนะฮะไม่ได้มีสัญลักษณ์ในทางของการเมืองนะฮะในขบวนเปิดไฟแล้วก็ขับรถด้วยความเร็วแค่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เดินทางจากอำเภอวารินชำราบผ่านเข้ามาในตัวเมือง เมื่อถึงจุดปลายทางก็แยกย้ายกันออกแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับวันนี้ สืบเนื่องจากการที่ รัฐบาลเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องประกาศการขึ้นราคานะครับน้ำมัน วันนี้เราจะเห็นว่า High Diesel Premium เนี่ยขึ้นแปดสิบสตางค์นะครับแล้วก็กลุ่มของดีเซลตัวอื่นๆก็ขึ้นอีกลิตรละหกสิบสตางค์แก๊สโซฮอล์ทุกตัวนะครับขึ้นหกสิบสตางค์มี อี แปดสิบห้า เนี่ยเพิ่มขึ้นสี่สิบสตางค์นะครับ วันนี้ปัญหาก็คือว่ามีผู้สอบถามมาเยอะครับทางกลุ่มเนี่ยก็ได้เรียกร้องว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยได้ตรึงราคาให้เหลือเพียงยี่สิบห้าบาทในระยะหนึ่งนะครับจนกว่าจะมีการเรียกว่าตั้งรับและปรับตัวได้ทันในสถานการณ์ที่ถือว่าตอนนี้ราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นประมาณเรียกว่าสูงสุดในรอบเจ็ดปีนะฮะล่าสุดก็ขึ้นอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหลือลิตรหนึ่งประมาณแปดสิบสาม แปดสิบสามดอลลาร์เหลือหน่วยละประมาณแปดสิบสามดอลลาร์ นี่ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า เป็นพูดพูดกันไปในข้อเท็จจริงก็คือว่าราคาตัวราคาน้ำมันในเนื้อของน้ำมันในแต่ละลิตรเนี่ยนะครับ มูลค่าของราคาน้ำมันเองเนี่ยมันเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นภาษีต่างๆที่สมทบเข้ามาภาษีเหล่านี้เนี่ยหลังจากบริหารจัดการแล้วมันก็จะส่งเข้าคลังนะครับก็กลายเป็นงบประมาณของรัฐบาลซึ่งก็มีโครงการต่างๆเนี่ย และมีความจำเป็นต่างๆได้รอใช้นะครับการที่จะลดภาษีลงไปเนี่ยมันก็สามารถทำได้แต่มันก็จะกระทบกับโครงการต่างๆนะครับที่ในที่สุดแล้วก็มากระทบกระเทือนถึงประชาชนนะครับก็เป็นทางแก้ปัญหาในระยะสั้นนะครับ วันนี้อยากจะพูดถึงว่าเราเข้าใจนะครับว่าตอนนี้ราคาน้ำมันโลกมันขึ้นทุกวันนะครับจริงๆแล้วในเมืองนอกเนี่ยดีเซลเนี่ยมันจะแพงกว่าเบนซินนะฮะมีในประเทศไทยเนี่ยที่เบนซินแพงกว่าดีเซลเพราะว่าเราถือว่าคนที่พอมีสตางค์เนี่ยได้ใช้เบนซินเยอะในช่วงที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันเนี่ยคนก็กลับมาใช้ดีเซลกันมากมันทำให้มันสวนทางคือเราซื้อน้ำมันแพงแล้วมาขายถูกนะครับ ปริมาณการต้องการซื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีผู้ถามว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะฝากผู้ที่มีอำนาจหน้าที่นะครับว่าการแก้ปัญหาที่ตรงจุดเนี่ยอยากจะให้ในเมื่อทุกรัฐบาลได้น้อมนำปรัชญาของในหลวงรัชกาลรัชกาลที่เก้าเนี่ย ท่านได้ฝากไว้หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นโครงการเกษตรพอเพียงจนพัฒนามาถึงโคกหนองนานะครับ วันนี้เราจะต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวในการที่เราจะพัฒนาพลังงานทางเลือกนะฮะหรือพลังงานทดแทนเข้ามาให้ได้นะครับ ไม่ว่าในเรื่องของขยายพื้นที่เกี่ยวกับปาล์มนะครับที่จะเข้ามามีส่วนในการผลักดันดีเซลนะครับหรือว่าจะเป็นแก๊สโซฮอลอย่างพืชพวกอ้อยพวกมันสำปะหลังพวกนี้ก็สามารถที่จะ เติมเต็มในเรื่องของโรงงาน เรามีหลายภูมิภาคที่อุบลเราก็มีโรงพยาบาลโรงเขาเรียกว่าโรงงานของการผลิตแก๊สโซฮอลนะครับ ซึ่ง การที่เราสามารถที่จะขยายพื้นที่การผลิต และก็มุ่งเน้นให้ผลปาล์มและอ้อยเนี่ยมีคุณภาพนะครับเหมาะสมกับการผลิตพลังงาน อันนี้สามารถทำได้และทำได้ทันที ถ้าเราทำตรงนี้ก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้น เราสามารถที่มีวัตถุดิบต้นทุนในการผลิตพลังงานทดแทนในประเทศ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นการลดการนำเข้านะฮะจากต่างประเทศ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ต้องแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับ ผมก็อยากจะฝากให้ผู้มีอำนาจหน้าที่ได้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนวันนี้เป็นเพียงการแสดงเชิงสัญลักษณ์ ไม่อยากให้ เหตุการณ์เหล่านี้มันขยายวงออกไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าถ้าเราทุกฝ่ายได้ ได้มาตีแผ่ข้อเท็จจริงกันนะครับ ว่าปัญหาเหล่านี้เราจะแก้ไขยังไง แล้วก็วางแผนอย่างจริงจัง โดยมีตัวแทนผู้ประกอบการตัวแทนภาคอุตสาหกรรมและตัวแทนประชาชนเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหา ผมคิดว่าในระยะยาวปัญหานี้ก็จะบรรเทาลงได้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเกิดปัญหาเพราะว่ากลไกของการราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยเราไม่มีส่วนในการที่จะไปควบคุมนะครับ ก็อยากให้พวกเราเนี่ยหาพลังงานทดแทน ขยายพื้นที่ให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชพลังงานทดแทนนะฮะและปรับปรุงให้มีคุณภาพนะครับ ทั้งผลผลิตและโรงกลั่นนะครับ ก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้ก็จะลดการนำเข้าและทำให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ดีป้าจัด Smart Economy Showcase จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลค่ะ
ประจวบกับ
ที่ห้องทับทิมสยามหนึ่งโรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดิป้า ได้จัดกิจกรรม Smart Economy Showcase สร้างโอกาสให้ธุรกิจปรับวิถีชีวิตให้คิดอย่างดิจิทัล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ผู้ประกอบการในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง พบปะ สามสิบ ดิจิทัลสตาร์ทอัพใน ห้า ประเภทเทคโนโลยี เพื่อปรึกษาหารือ และเลือกใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสม ยกระดับธุรกิจรับชีวิตวิถีใหม่ ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือ ดีป้า เปิดเผยว่า หนึ่งพันธกิจสำคัญที่ ดีป้าดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง คือการขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนผ่านประเทศไทย สู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล โดยมุ่งส่งเสริมให้เกิดการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจอุตสาหกรรม สังคมชุมชนในชนบท เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในยุควิถีชีวิตใหม่ New Normal อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ที่มีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัล และเพื่อให้สอดคล้องกับพันธกิจดังกล่าว เดป้าจึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนเมืองเศรษฐกิจอัจฉริยะต้นแบบ หรือ Smart Economy Showcase ในพื้นที่ สาม จังหวัด ประกอบด้วยอุบลราชธานี พิษณุโลก และสงขลา เพื่อยกระดับสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะต้นแบบด้านเศรษฐกิจต่อไป นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีของผู้ประกอบการในพื้นที่ จะได้เข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัล เพิ่มพูนทักษะองค์ความรู้ เกิดความมั่นใจ ที่จะเลือกประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเป็นตัวช่วยทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีถือเป็นพื้นที่สำคัญในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจภูมิภาค ซึ่งกิจกรรม Smart Economy Showcase อุบลราชธานีจะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีคุณภาพจาก ดิจิทัลสตาร์ทอัพกว่า สามสิบ ราย ใน ห้า ประเภทเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Logistics Delivery พี โอ เอส E-Payment Digital Content และ Services พร้อมพูดคุยสอบถามขอคำปรึกษาตลอดจนเจรจาจับคู่ธุรกิจ และร่วมเวิร์กช็อปเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีต่างๆ จากเจ้าของเทคโนโลยีโดยตรง ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับธุรกิจของตนเอง ก่อนนำไปต่อยอดและสามารถแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุค New Normal
ในโครงการนี้ของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยที่มาจัดงานที่จังหวัดอุบลในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ เปิดศักราชที่จะให้ผู้ประกอบการทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยได้มีความตื่นตัวในเรื่องของการใช้ดิจิทัลเข้ามาในการบริหารจัดการในธุรกิจของตนเองนะครับเพื่อที่จะให้มีการเติบโต รักษาฐานลูกค้าเก่าเพิ่มลูกค้าใหม่ สร้างช่องทางการตลาดให้มากขึ้นนะครับซึ่งถือว่า จังหวัดอุบลก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เราได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองอัจฉริยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโครงการที่เป็นเมืองเศรษฐกิจอัจฉริยะต้นแบบด้วยนะครับที่มีการขับเคลื่อน ทุกๆอย่างไปเดินหน้าไปพร้อมๆกันเนี่ยครับ ก็ในความพร้อมของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมเชื่อว่าผู้ประกอบการวันนี้เห็นทั้งสภาอุตสาหกรรมทั้งหอการค้าของจังหวัดเนี่ยได้มาร่วมงานนี้อย่าง พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับด้วยความตื่นตัวและผมคิดว่าการขับเคลื่อนในเรื่องนี้ในจังหวัดอุบลเนี่ยซึ่งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการพัฒนาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเมืองเกษตรขนาดใหญ่แล้วก็เมืองอุตสาหกรรมในบางส่วนเนี่ยก็ถือว่า น่าจะมีความพร้อมอย่างยิ่งนะครับในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลต่อไปครับ
เรียนพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งเปิดตัวแพลตฟอร์มหนึ่งที่เรียกว่าฟ้าฝนนะครับจะเป็นเรื่องของการใช้ดาวเทียมทั้งหมดเก้าดวงด้วยกันก็ไม่ใช่แค่เฉพาะดาวเทียมในเมืองไทยนะครับอันนี้ก็คือจากทั่วโลกแล้วก็สามารถพยากรณ์อากาศไม่ว่าจะเป็นลมนะครับจะเป็นเรื่องของฝนนะครับในระดับของพื้นที่ถ้าวันนี้ท่านลองดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับเปิดโทรศัพท์มือถือไปที่ App Store นะครับพิมพ์ว่าฟ้าฝน จะเห็นว่าตัวบ้านของท่านเนี่ยสามารถพยากรณ์ได้ว่าวันนี้ฝนตกหรือไม่ตกนะครับแล้วก็สามารถดูล่วงหน้าได้เจ็ดวันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้ข้อมูลจากดาวเทียมเก้าดวงที่จะช่วยพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับ
ด้านพ่อเมืองอุบลราชธานีนะคะชวนร่วมงาน OTOP อุบลราชธานีเสน่ห์วิถีของดีแห่งอีสานใต้มหกรรมสินค้า OTOP ไทย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ
งานแล้วเนี่ยก็หวังว่าจะมีช่องทาง
ที่ห้องประชุมปทุมวรราชศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายคมกฤชชินชนะพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวการจัดงาน OTOP อุบลราชธานีเสน่ห์วิถีของดีแห่งอีสานใต้มหกรรมสินค้า OTOP ไทยซึ่งจะจัดขึ้นทั้งหมด ห้า วันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองจังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเตรียมจัดงาน OTOP อุบลราชธานีเสน่ห์วิถีของดีแห่งอีสานใต้มหกรรมสินค้า OTOP ไทยกำหนดจัดทำโครงการเสริมสร้างศักยภาพทางการค้าการลงทุนของกลุ่มจังหวัดเชื่อมโยงอาเซียนกิจกรรมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นการขยายช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์ OTOP ให้แก่ผู้ผลิตสนับสนุนผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ให้เกิดการเรียนรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์และรูปแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดทั้งยังช่วยสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญเพิ่มช่องทางการตลาดสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ทำให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ด้านนายคมกฤษชินชนะพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวเพิ่มเติมว่าการจัดงาน OTOP ในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด OTOP อุบลราชธานีเสน่ห์วิถีของดีแห่งอีสานใต้ มหกรรมสินค้า OTOP ไทยอัตลักษณ์สินค้าท้องถิ่นช็อปช่วยชาติมั่งคั่งยั่งยืนที่สุดของผลิตภัณฑ์ OTOP ของเด่นของดีจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากเสริมสร้างศักยภาพพัฒนาสู่อาเซียนยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนซึ่งหมายถึงการนำสินค้า OTOP ที่มีการยกระดับให้มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้านำมาจัดแสดงและจำหน่ายในพื้นที่เขตเมืองโดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าที่มีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก ภายในงานได้คัดสรรผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการสินค้า OTOP คุณภาพจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองและของเด่นของดีจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมโครงการกว่า สี่สิบสี่ ราย เช่นสินค้าอาหาร เครื่องดื่ม เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ของใช้และของประดับตกแต่ง ศิลปะประดิษฐ์และของที่ระลึก สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร อีกทั้งยังมีกิจกรรมอาทิ การแสดงทางศิลปะและวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมการขาย การสาธิตผลิตภัณฑ์ OTOP จากผู้ประกอบการโดยตรงเป็นต้น ทั้งนี้กรมตั้งเป้าการจัดงานในครั้งนี้ว่าจะมียอดขายไม่ต่ำกว่า สอง ล้านบาท
ครับสำหรับงาน OTOP อุบลราชธานีเสน่ห์วิถีของดีแห่งอีสานใต้ที่จะจัดขึ้นใน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือ สี่ จังหวัดด้วยกันนะครับ คือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดยโสธรนะครับ ที่รวบรวมเอาของดีของทั้ง สี่ จังหวัดเนี่ยมารวมกันที่ อุบลราชธานี เพื่อจัดจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาจับจ่ายซื้อของนะครับ ซึ่งถือว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ย มีวัตถุประสงค์ที่จะเพิ่มช่องทางตลาดนะครับให้กับ ผู้ประกอบการผู้ค้าขายในระดับฐานรากนะครับ เป็นการขยายเศรษฐกิจฐานรากในช่วงที่ เรา อยู่ช่วงปลายของ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ จากนี้ไปในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็คงต้องเดินหน้ากัน นะครับ งานนี้ก็นอกเหนือจากการเผยแพร่ภูมิปัญญาของเกษตรกร ของการแปรรูปแล้วเนี่ยนะครับ การขยายช่องทางตลาดเพื่อที่จะให้ยอดซื้อยอดขายเนี่ยมีความต่อเนื่องไม่เฉพาะในช่วงเวลางานนะครับ ในช่วงหลังจากสิ้นสุดงานไปแล้วเนี่ย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมียอดขายยอดซื้อเนี่ย ต่อเนื่องกันไปอีกครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดงานร่วมกัน สี่ จังหวัดที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองนะครับที่เราร่วมไม้ร่วมมือกันครับ ครับ แล้วก็ในงานนี้นะครับเราคำนึงถึงมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นเลยนะครับ เรามีการคัดกรองผู้ที่จะเข้ามาขาย พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้องมีการฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งเข็ม แล้วก็ก่อนเข้ามาขายเนี่ยจะต้องมีการตรวจ Antigen Test Kit นะครับ เอ ที เค ทุกคนนะครับ ต้องตรวจผ่านเรียบร้อยถึงจะขายของในบูธได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ซื้อที่จะเข้ามาเนี่ยก็มีมาตรการเข้มข้นในการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ การล้างมือ การจัดระยะห่าง การจัดเส้นทางการเดินซื้อของ รวมถึงการจัดที่นั่งพักคอยในกรณีถ้าในพื้นที่ซื้อขายเราเนี่ยมี คนเริ่มหนาแน่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดที่พักคอย ซึ่งเราก็มีกิจกรรม ให้เรียนรู้ให้ศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับ ให้สาธิตให้ลงมือทำอะไรต่างๆ ก็เป็นส่วนที่จะให้พักคอยเพื่อที่จะให้คนในพื้นที่ซื้อขายเนี่ยจะไม่แออัดจนเกินไป เราคำนึงถึงมาตรการนี้อย่างเข้มข้นครับ เพื่อที่จะให้ทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายเนี่ย เกิดความปลอดภัยให้ได้สูงสุดครับ ครับสำหรับงานครั้งนี้นะครับ ก็จังหวัดอุบลราชธานีมีความภาคภูมิใจที่จะขอเชิญนะครับ ผู้ซื้อ ท่านผู้บริโภคนะครับที่อยู่ทั้งจังหวัดในอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะครับ มา งาน OTOP อุบลราชธานีเสน่ห์วิถีของดีแห่งอีสานใต้ ซึ่งจะจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี เริ่มจำหน่ายกันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงนะครับ จนถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ของทุกวัน ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้าผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเทรดเดอร์ส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมัน ดีเซล ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบ บาท สี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ สิบเก้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที ช่วงนี้ซันซิลนะคะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ซันซิลอยากให้สาวๆให้ความสำคัญกับความสะอาด ล้างมือและสระผมบ่อยๆ เพราะผมสัมผัสกับผิวหน้าของเฮาโดยตรงสระผมทุกมือขจัดสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย ราคาพิเศษสุดคุ้มแค่ ยี่สิบเก้า บาท จริงๆ แล้วซันซิลเขามีนำกันหลายสี หลายสูตร บ่ว่าจะเป็นสีส้ม สีชมพู สีเขียว ซึ่งแต่ละสีก็จะซอยในเรื่องที่แตกต่างกันไป สีส้มซอยฝืนบำรุงผมแห่งเสียในทันที สีชมพูซอยให้ผมมีน้ำหนัก จัดทรงง่ายขึ้นถึงห้าเท่า พร้อมหอมนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สีเขียวซอยบำรุงผมที่ยาว และดูหนา ให้มีสุขภาพดีขึ้นห้าเท่า และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า อย่าลืมเด้อ ใส่แชมพูอย่างเดียวบ่พอ ต้องใส่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มทุกครั้งหลังสระ สระและนวด เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีได้ทางเพจ อุบล VR Cable ที วี ข่าวอุบลโสภณเคเบิลทีวี และสามารถติดตามรับชมได้ทาง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ